สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุมทุกคน เมื่อนี้ก็สิพามาสำรวจราคางัวอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง เมื่อนี้กันวันที่ 16 เดือนมกราคม 2567 ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องเมื่อนี้งัวหลายนะครับพี่น้อง แต่งัวงามๆนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก่อนสิเข้าไปรับชมกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ติดน้ำในเด้อครับพี่น้อง มาชมมาเบิ่งราคางัว ช่วง หลังปีใหม่นะครับพี่น้อง ปีใหม่กับผ่านมา ได้บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับราคางัวครับพี่น้องครับไปรับชมกันได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามา จักตัวครับงัว
มา สี่ตัวครับ
สี่ตัวเนาะ
ครับงัวผู้ครับ
เป็นงัวผูงัวเนื้อเนาะ
ครับผม
ไหนครับ นี่บอก
นี่แหละครับ ครับ
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ไอ้เปิดไว้14ครับ
เปิดไว้14เนาะ
นะ
งัวเนื้อนะครับพี่น้องเบิ่งลำตัวนะครับเปิดไว้14 14,000ตัวนี้แหละครับ
ซ้ำกันครับ ราคาซ้ำกัน
14,000คือกันเนาะ
ครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
083
083
474
474
3467ครับ
3467นะครับ
ครับผม
เป็นตัวผู้4ตัวเนาะ
ครับแม่นสองตัวหนึ่งครับ
ครับ ตัวใดก็ตัวแม่
ตัวผู้คือกันครับสองตัว
โอ้ตัวผู้ก็2ตัวเนาะ ครับเบิ่ง
ทั้งหมดสี่ตัว
4ตัวนะครับตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับแม่นครับแม่น
ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่นี่
ครับ ตัวนี้15ครับสองตัวนี้15ครับ
โอ้2ตัวนี่15เนาะ
ครับผม ครับ
ใหญ่หาครับเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
งัวหูครับ
งัวเนื้อ
ครับ
งัวฝูนะครับอยากเอาไปเลี้ยงก็ได้นะครับพี่น้อง ครับมาแต่บ้านใดครับ
มาแต่โนนสังครับผม
โนนสังเนาะ
ครับ
ครับมีหลายตัวเนาะอยู่คอก
ครับอยู่คอกก็เหลืออยู่ครับ
อยู่คอกห้อยนะครับ
ครับ
ห้อยยังครับ
สิทธิ์ครับผม
ห้อยซีดเนาะ
ครับผม
ครับครับพี่น้องครับ ลำตัวงามครับพี่น้องเอาครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับพ่อ
เออ
เอางัวมาจากตัวเมื่อนี่
มา10
มา10เนาะได้ขายจากตัวแล้ว
ขายสาม
ฮะ
สาม
3ตัวเนาะ อันนี้แม่นบ่พ่อนี่
แม่น
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
31,000
31,000
เห็นลูกมัน
เพิ่น นี่ลูกบ่
เออ
อัน แต่แม่เดียวนี่31,000บ่
แม่ลูก
แม่ลูกนี่กับแม่ลูกกันบ่31,000นี่ลูกตัวใหญ่ๆนี่ ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
โอ้ครับพี่น้องราคางัวก็ถืออยู่นะครับ ลูกตัวบักใหญ่นะครับแม่ก็ผสมแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ ครับ31,000ครับพี่น้องก็ต่อรองได้นะครับแม่นบ่พ่อ ต่อรองได้เนาะ
ได้
ครับ มาแต่บ้านใดพ่อ
ฟังแดง
ฮะ
ฟังแดง
ฟังแดง ฟังแดงอ๋อครับพี่น้องครับผม ราคางัว ครับมาเบิ่งอันนี้แม่นี่เท่าใดนี่พ่อ
แม่นั่นขายเพิ่นแล้ว25
โอ้ขายให้ละ25ป้าตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับนี่เด้ตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้นน
ตัวผู้นั่นแม่เพิ่น
ตัวผู้ โอ้
31คือกัน
แม่กับลูกนี่ก็31เนาะ อันนี้มันเป็นงัวเอียงพ่อนี่
ว่า
งัวจิปอน้ำบ้านบ่หรืองัวไทย
บ่งัวไทยเฮานี่ล่ะ
งัวไทยนี่เนาะครับ โอ้
แต่มันล้วน
งามๆครับพี่น้องนี่แม่ลูก31,000นี่ก็ อันนี้ก็ลูกตัวบักใหญ่ครับเป็นลูกตัวผู้เบิดเนาะพ่อ นี่ครับนี่แม่เพิ่นนะครับนี่ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
080
080
728
728
7237
7237เนาะพ่อหยัง
พ่อสม
พ่อสม มาแต่บ้านฟังแดงเนาะ หนองบัวเฮาเนี่ยบ่พ่อ
ครับ
ครับเอามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องราคางัวแม่ลูกอยากสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
นี่ตัวนี้ลูกแม่เด้อนี่พ่อ
สวัสดีเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ลูกแม่บ่
แม่นครับ
ลูกตัวแม่ อันนี้นี่ แม่เพิ่นผสมแล้วบ่
แม่บ่ทันได้ทับ
แม่บ่ทันทับเนาะ
ครับ
ครับลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกมันก็ จั่งว่าประมาณจักเดือนล่ะฮึ
3-4 เดือน
ประมาณนี้อะพ่อ
4
ประมาณ4 เดือน
เดือนนี่เนาะ
ครับ
ครับลูกแรกบ่
ครับ เพราะลูกแรกแล้วมันโสบเนาะช่วงนั้นบ่มีหญ้ากิน
ลูกแรก ครับเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เปิด29,500ครับ
29 29,000ราคางัวครับพี่น้องโอ้ครับ
ลูกมันใหญ่เลย
ขาดน้ำ เบิ่งครับพี่น้อง
แม่ขาวนะครับ
ครับพี่น้อง29ครับพี่น้อง29แม่ลูกลูกตัวแม่ ครับมาเบิ่งแม่ ขาวแม่ขาวนี่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ห้อง27ครับตัวนี้
27เนาะ
ครับ
27แม่นี่ท้องบ่ ท้องบ่
ครับราคาห้อง27
27แต่ว่าท้องไปแม่เพิ่น ฮะ
ฮะ
แม่ท้องไป
บ่ครับบ่ทันทับ
แม่บ่ท้องเนาะ ครับ ครับมาเบิ่งเอานะครับ27นะครับ27,000
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
ตัวนี้ห้อง19,500ครับ
19,500แม่เพิ่นผสมแล้วบ่
บ่ครับบ่ทันทับจักตัว
บ่ทันทับจักตัวเนาะ
ครับ
ครับ พี่น้อง19,500เนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรสิ085
085
003
003
5605ครับ
5605ห้อย
ห้อยสิบ
ห้อยสิทธิ์มาแต่อำเภอ
กุดจับครับ
กุดจับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากตัว
มื้อนี้เอามา10ตัวครับ
10ตัวเนาะขายจากตัวแล้ว
ครับ ได้ขายอยู่8ตัวครับ
8ตัวเนาะ
ครับ
มาเบิ่ง ตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็สูงแต่ครับนี่
สูงอยู่ครับ
สูงหลายปานใดครับ
อ้าวสูง160ครับ 60ครับ
สูง160เนาะ หู
หูครับ
เงาเนาะ
ครับตัวนี้หูยาวครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้27ครับ
27เนาะ
ครับครับ
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ครับพี่น้อง
ครับเดี๋ยวนี้มันตามยุคตามสมัยมันครับ
ได้จักปีแล้วครับ
เอางัวหัวจะได้ สี่เขา2 ปีครับ
เปิดไว้อันเศร้า
ครับ
เท่าไหร่ก็
27,000ครับ
27,000เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
0833
ครับ
502278
ห้อยไพกิจใส่อีกครับ
ห้อยไพกิจ นี่ตัวนึงครับนี่คู่กัน
นี่เนาะตัวนี้ตัวผู้บ่
ครับ ตัวนี้ตัวแม่ครับ
แม่นะครับเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ 4 เดือนแล้วครับเนี่ยเปิดไว้35ครับ
อันได้อายุได้4 เดือนบ่
ครับ
หรือว่า
หรือบอย
ครับ
ทับแล้วครับมี
ได้4 เดือนเนาะ
ครับ4 เดือนครับ
ครับห้องแรก
ห้องแรกครับแม่สาว
ทับ ข้อใดไปครับ
โอ้พอดีครับ
พอดีอยู่เนาะ
ครับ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 
พี่น้องโอ้ลำโตเทิดดี
ครับ
สูงสิบ่140อยู่บ่
แม่นแม่นครับผม
ครับ เปิดอยู่ที่
35
35
ครับผม
35,000เนาะ
ครับ
ครับลำโตครับพี่น้อง
สนใจติดต่อได้ครับ
ดึงเบื้องข้างๆดูครับ
ครับ
ดึงเบื้องด้านข้าง
ครับ ครับ
เรื่อง
ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้
ครับ
ไปอีกตัวต่อไปครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
มีเหลือ2 ตัว
เหลือ2 ตัวนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาจักตัวง่วงมือนี่
ครับ มาตัวหนึ่งครับผม
มาตัวหนึ่งเนาะเป็นแม่สาวบ่
ครับ แม่สาวครับ
แม่สาวอายุจักปีแล้วนี่
สิบ่ได้3 ปีแล้วบ่ครับ
3 ปีนี่เนาะ
ครับประมาณนี้ล่ะ
พ่อเปิด ประมาณนี้เนาะ3 ปีนี่เนาะ
ครับ
มันเปิดเท่าไหร่พ่อนี่
เปิดไอ้18ครับผม
เปิด18,000 บาทบ่
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
สูงหลายเป็นบันไดแล้วพ่อนี่
เอ้าสูงนี่ซ้ำใดล่ะฮะประมาณเอารถครับ
130กว่าอยู่เนาะ
ครับผม
135นี่เนาะ
ครับ
แข้งขาลำโตนะครับหน้าตาสวยเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
089
089
394 7189
ครับ พ่อยังพ่อ
พ่อประพันธ์
มาแต่อำเภอ
จังหวัดหนองบัวครับ
จังหวัดหนองบัวเฮานี่เนาะ
ครับผม
ครับยกคอกมีบ่พ่อ
อยู่คอกบ่มีครับ
มีตัวเดียวนี่เนาะ
มีตัวเดียว
ครับ
ไปมา
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับผม
โชคๆมันๆ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
โอ้ครับพี่น้องมาเบิ่งเขางัวตัวนี้ครับครับพี่น้องเขาสวย เขาโค้งนะครับลำตัวสูง ครับเบิ่งเขา ครับพี่น้อง งัวอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ แม่นี่สวรรค์เขาครับพี่น้องครับ งัวหลายนะครับ เข้าไปรับชมตัวไม้ครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
เอามาจากตัวเมื่อนี่
โอ้หลายตัวครับ10
10 กว่าตัวเนาะ
แม่นครับ
ช่วงปีใหม่ได้ขายดีบ่ครับ
ก็ดีอยู่ครับดีอยู่ขายดีอยู่แม่นครับ
ดีอยู่เนาะ อันนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นบักเทือกนี่ผมห้องไว้เศร้า4,500ครับนี่
24,500เนาะ
แม่นครับง้อเนื้อขายง้อเนื้อ
ครับใส่อีกครับ
อันนี้ก็แม่นครับตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ 15,500
ตัวนี้ 15,500เนาะเป็นตัวผู้คือกันเนาะ
แม่นครับ 15,500แม่นครับยังว่ามาผีก็ได้ ตัวนี้13,500
13เอามีแต่ควายผู้บอกงัวผู้
แม่นครับง้อผู
แต่งัวผู้ครับเมื่อนี้
อันนี้12,900ตัวผู้คือกัน
12,900นะครับ
ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวแม่นี่ผมห้องไว้15,000ครับสองตัวนี่ตัวละ15,000เบิดเลยทั้งสามตัวนี้ตัวผู้
15,000 ครับตัวนี้ตัวผู้เนาะ
แม่นครับตัวละ15,000
ตัว15,000ครับ
นี่
นะครับพี่น้อง
แล้วก็มานี่อีก
ผู้สนใจ
มานี่ตัวนี้ผมห้องไว้19,500
19,500เนาะครับ
แม่นครับ19,500บางนั้นก็แม่น
ครับตัวนั้นตัวผู้
บางนั้น บักผูกัน15,500ครับ
ย้อนแสงครับเดี๋ยว
ครับ 15,500
ย้อนแสงจักหน้อยนะครับ
นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นบางนี้15,500
ครับถ่ายทางนี้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน ว่าหันย้อนแสง
งาม
ครับนี่ครับโอ้ตัวนี้ก็งาม
งามงาม
งามตัวนี้
ไอ้อันห้องไว้19,500ครับ
19,500เนาะ
ครับตัวนี้ก็ 19,500อันนี้15,500ครับนี่
ตัวนี้ 15,000ครับอันนั้น นะครับ
อันนี้ก็แม่น18,500ครับ
18,500เนาะ
ตัวนี้ก็แม่น
อันนั้นแม่ลูกบ่
บ่ครับเป็นงัวนั่งราคาตัวละ19,500คือกันครับมันสองตัว
เบิ่งใกล้ๆ
ครับตัวละ19,500
19,500เป็นแม่นาง
ตัวนี้6,500ครับนี่ตัวน้อยๆเศษหมูเนี่ยเบิดแล้วบัดนี้
6,500เนาะ
6,500หาตัวใดครับพี่พ่อ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ087
087
438
438
6454
6454
ครับห้อยตีบันบักยาครับ
ห้อยตีบ้านบักยาเนาะ
ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับงัวเนื้องัวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับทุกวันอังคารนะครับพี่น้อง เบิ่งราคางัวมันแพงจังไดนะครับมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องมาเบิ่งในคลิปก็ได้ผู้อยู่ทางไกลมาบ่ได้ก็มาเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี่สวัสดีครับ